หลังดื่มเหล้าใครเป็นแบบนี้เช็คอาการด่วน หลังดื่มเหล้าเบียร์ใครมีอาการอย่างนี้มาเช็คกันครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ อย่างที่หนึ่งอาการจุกอืดแน่นท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย อย่างที่สองอาการจุกแสบตรงลิ้นปี่ แสบร้อนตรงหน้าอก อันดับ 3 ขมคอหรือมีน้ำรสเปรี้ยวไหลย้อนขึ้นมาตรงคอ อย่างที่ 4 สุขภาพในช่องปากแย่ลงนะครับ โดยเฉพาะคุณมีอาการฟันผุ อย่างที่ 5 อาการกลืนน้ำลายติดขัด และมีอาการไอเสียงแหบ เสียงแห้ง อาการเหล่านี้กำลังบ่งบอกว่าเรากำลังมีภาวะกรดไหลย้อน นั่นเอง เพราะการที่คุณดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ แอลกอฮอล์มันจะเข้าไปเร่งน้ำย่อยให้ออกมาในกระเพาะอาหารมากขึ้น มันจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง ตรงเยื่อบุโพรงกระเพาะอาหาร แล้วสุดท้ายมันจะทำให้อักเสบแล้วเกิดแผลตามมานะครับ แล้วที่สำคัญพอกระเพาะอาหารเป็นแผลก็จะทำให้เกิดลมได้ง่ายๆ ดังนั้นขอแนะนำการดื่มแอลกอฮอล์ควรดื่มแต่น้อยๆ วันละ 1-2 แก้วก็พอนะครับ ถ้าจะดีลองเปลี่ยนมาดื่มไวน์ขาวหรือไวน์แดงวันละ 1-2 แก้ว ซึ่งเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ ใครที่เป็นสายดื่มแล้วมีอาการแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ